BOOKSELLER Podcast ที่จะมาป้ายยานักอ่านทุกคนกับหนังสือที่น่าสนใจในเวลาเพียงไม่กี่นาที สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักนักอ่านทุกๆท่านนะคะ จากทุกๆช่องทางของ T-REC Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BOOKSELLER รายการที่จะมาป้ายยาหนังสือให้กับนักอ่านทุกๆท่านค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่สองของรายการเราแล้ว เย้ <laughs> โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปป้ายยาหนังสือกันในวันนี้นะคะ อยากจะถามผู้ฟังทุกคนนะคะว่าทุกคนชอบทานอาหารของชาติอะไรกันบ้างอ่ะตอนนี้ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับนินนี่นะ นินนี่ชอบกินอาหารหลายชาติมากเลยค่ะ อาหารไทยนี่ก็ชอบคือกินตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะก็จะคุ้นชินกับอาหารไทยอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่พอโตขึ้นนะคะเราก็ได้กินอาหารหลากหลายชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เจออาหารที่ชอบเยอะเลย แต่ว่าก็จะมีอาหารอยู่ชาติหนึ่งค่ะ ที่เป็นหนึ่งใน comfort food ของนินนี่ แล้วก็เชื่อว่าอาหารของชาตินี้นะคะ น่าจะเป็น comfort food ของหลายๆคนเหมือนกัน นั่นก็คืออาหารญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ คืออาหารญี่ปุ่นเนาะก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งใน comfort food นะคะ เลิกเรียนปุ๊บไปกินอะไรอะชินคันเซ็นเอาวันนี้สอบเสร็จแล้วไปกินอะไรดีเพื่อนซูชิโร่อะอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วนะ เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันทานง่ายแล้วก็มีหลากหลายเลยค่ะทุกคน และใน อี พี นี้นะคะ หนังสือที่เราจะมาป้ายยาทุกคนนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง บอกเลยว่าถ้าทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ทุกคนหิวแน่นอนนะคะ เตรียมอาหารมาให้พร้อมค่ะ แล้วก็มาสนุกไปด้วยกัน กับหนังสือที่มีชื่อว่ารสชาติอาหารจานครอบครัวหรือว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นคือ
食堂のおばちゃん。
เขียนโดยคุณเอโกะยามากุจิ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ โดยคุณพลอยทับทิมทับทิมทองค่ะ รสชาติอาหารจานครอบครัว เป็นนวนิยายญี่ปุ่นขนาดสั้น ที่ผสมกลิ่นอายของชีวิตประจำวัน และความอบอุ่นใจ ผ่านการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร และความสัมพันธ์ในร้านอาหารเล็กๆ ของสองคุณป้าค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่ร้านอาหารฮาจิเมะ บนถนนใหญ่ในย่านซากุดะ กรุงโตเกียว ชุมชนเล็กๆ ที่แฝงด้วยวิถีชีวิตเรียบง่ายของคนท้องถิ่น และผสมความเป็นเมืองหลวงค่ะ ซึ่งร้านอาหารฮาจิเมะนะคะ บริหารโดยคุณป้าอิจิโกะ แม่สามี แล้วก็คุณป้าฟูมิที่เป็นลูกสะใภ้ค่ะ หลายคนอาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมนินนี่ถึงเรียกแม่สามี แล้วก็ลูกสะใภ้ว่าป้าทั้งสองคน ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าในหนังสือเขาบอกไว้ว่า ไม่ว่าจะอายุเยอะแค่ไหนค่ะ ลูกค้าก็จะเรียกผู้หญิงที่ทำงานในร้านอาหารว่าป้า จะไม่เรียกว่ายายหรือว่าเรียกว่าพี่โดยเด็ดขาดนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ที่หนังสือเล่มนี้นะคะ หยิบยกมาใช้ได้อย่างอบอุ่นเลยค่ะ ในช่วงกลางวันค่ะ ร้านอาหารฮาจิเมะจะขายเป็นอาหารชุด ส่วนในช่วงกลางคืนก็จะเปลี่ยนเป็นร้านอาหารอิซากายะ ที่มีบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาในร้านนะคะ นอกจากจะได้มาทานอาหารอร่อยๆแล้ว ก็ยังได้ฝากเรื่องราวปัญหา หรือภาระใจ เข้ามาให้สองคุณป้า ช่วยเยียวยาผ่านอาหารและบทสนทนาค่ะ ตัวละครหลักของเรื่องนะคะ ก็คือคุณแม่สามี หรือว่าอิจิโกะนั่นเองนะคะ แล้วก็ฟูมิ ลูกสะใภ้ที่ทำร้านอาหารคู่กันค่ะ รสชาติอาหารจานครอบครัวก็จะเป็นนิยายที่แบ่งเป็นตอนๆนะคะ แต่ละตอนก็จะมีลูกค้าแต่ละคน ซึ่งมีปัญหาหนักใจมาให้ทั้งอิจิโกะแล้วก็ฟูมินะคะ ช่วยแก้ปัญหาค่ะ เริ่มกันที่ตอนที่หนึ่งนะคะ มีชื่อตอนว่าแกงกะหรี่ของซอยสามค่ะ ตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับร้านฮาจิเมะทั้งหมดนะคะ เป็นบทตอนต้นของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ตอนที่สองและตอนที่สามนะคะ มีชื่อว่าสลัดเต้าหู้ของแม่ และก็ไก่ปิ้งของพ่อค่ะ ในตอนที่สองและตอนที่สามจะเล่าเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นในละแวกชุมชนค่ะ พร้อมทั้งค่อยๆแทรกเหตุการณ์ ที่แสดงให้เห็นถึงสังขารและก็กำลังของผู้สูงวัย ผ่านตัวละครอิจิโกะโกโต สามีภรรยาแห่งบ้านคุชิดะ เจ้าของร้านปลาในตลาดที่เริ่มแก่ตัวลงจนต้องปิดร้านไป รวมถึงกล่าวถึงความเหงาเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ อีกทั้งในตอนที่สามนะคะ ก็ยังกล่าวถึงความคิดของคนรุ่นใหม่ที่อยากทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งตรงข้ามกับผู้สูงวัยที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมค่ะ และตอนที่สี่มีชื่อตอนว่าอุด้งมะเขือม่วงแห่งความรักค่ะ ในตอนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวรสชาติอาหารจานครอบครัวค่ะ เพราะว่าอิจิโกะคุณแม่สามีเนี่ยได้ลื่นตกบันได ทำให้ร้านฮาจิเมะเข้าสู่สถานการณ์วิกฤตอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอาจจะต้องปิดร้านแล้วก็เสียลูกค้าไปค่ะ ทางฟูมิเนี่ยเริ่มที่จะกลัวการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เริ่มกังวลขึ้นมาค่ะ และตอนสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ตอนที่ห้า สตูเนื้อในฝัน เรื่องราวทั้งหมดนะคะ ก็ได้คลี่คลายลงแล้วก็เรื่องราวของร้านอาหารฮาจิเมะก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ สำหรับผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่อยากรู้ว่าเรื่องราวของลูกค้าแต่ละท่านคืออะไร และบทสรุปตอนสุดท้ายของเราเป็นยังไงมันคลี่คลายลงได้ยังไง ก็ต้องหามาอ่านเลยค่ะ สำหรับหนังสือที่ชื่อว่า รสชาติอาหารจานครอบครัว สามารถจิ้มลิงก์นะคะ ได้ที่ description ด้านล่างเลยค่ะรสชาติอาหารจานครอบครัวค่ะ ก็จะพูดถึงอาหารจานครอบครัว ซึ่งก็คืออาหารที่เรียบง่าย ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจของสองคุณป้า และก็รสชาติบ้านๆของคนญี่ปุ่น ที่ไม่ใช่รสชาติอาหารหรู แต่กินแล้วรับรองว่าอบอุ่นใจแน่นอนค่ะ แล้วก็แต่ละเมนูในเรื่องราวในเล่มนี้นะคะ ก็จะสื่อถึง นัยยะต่างๆที่สำคัญค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเมนู หมูผัดขิง กลิ่นหอมของขิง ช่วยปลุกกำลังใจสำหรับคนที่เหนื่อยล้าพอได้กินเข้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนได้ฟื้นฟูพลังขึ้นมาค่ะ ส่วนนัยยะของหมูผัดขิงนะคะ ก็คือเรื่องของความเข้มแข็งค่ะ เพราะว่าบางทีชีวิตของเราก็ต้องการรสเผ็ดร้อนเล็กน้อย เพื่อที่จะต้องก้าวเดินต่อไปค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ ก็คือเมนูหม้อไฟหรือว่านาเบะนั่นเองค่ะ เมนูหม้อไฟนะคะ จะเป็นเมนูแห่งความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินหม้อไฟเนี่ยเราก็จะนั่งกินกันล้อมวงกินกันหลายๆคน นาเบะหม้อไฟค่ะหมายถึงการอยู่ร่วมกัน การใกล้ชิด และก็การแบ่งปันชีวิตให้กับผู้อื่นค่ะสำหรับจุดจบในเรื่องนะคะ ไม่ได้เป็นบทสรุปที่ใหญ่โตแบบดราม่านะคะ แต่จะเป็นการค่อยๆคลี่คลายความรู้สึกของตัวละครที่เข้ามาในร้านค่ะ ลูกค้าแต่ละคนก็จะมีปัญหาชีวิต ความเงียบเหงา ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ความไม่มั่นใจ และก็จะได้รับการเยียวยาผ่านอาหารและบทสนทนาในมื้ออาหารค่ะ ดังนั้นนะคะ บทสรุปของเรื่องนี้ค่ะ ไม่ใช่การจบ แต่คือการดำเนินต่อ ร้านอาหารฮาจิเมะยังคงอยู่ต่อ อาหารยังคงถูกปรุงด้วยใจ และผู้คนก็ยังคงได้รับการปลอบประโลม ผ่านรสชาติอาหารที่อบอุ่นค่ะสำหรับใครที่มีหนังสือที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ฝากผู้ฟังทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม T-REC Channel และรายการ BOOKSELLER ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ